ค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องงานเกษตร วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เรามาดูความหมายของไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้น ไม้พุ่มแล้วก็ไม้ล้มลุก ทีนี้มาดูประเภทของไม้ดอกที่มีอายุสั้น บางชนิดเนี่ยมีอายุเพียงแค่หนึ่งฤดูกาล เช่น ดอกดาวกระจาย ดอกเบญจมาศ ดอกบานชื่น ดอกบานไม่รู้โรย ดอกคุณนายตื่นสาย ทีนี้มาดูไม้ดอกที่มีอายุยืน ซึ่งมีอายุยืนยาวจะเป็นประเภทต้นนะคะ เช่น ต้นจำปี ต้นลีลาวดี ต้นเฟื่องฟ้า ต้นหางนกยูง แล้วก็ต้นราชพฤกษ์นะคะ อันนี้คือไม้ดอกที่มีประเภทยืนยาวนะคะ ต่อไปไม้ประดับ ความหมายของไม้ประดับ เป็นพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสันจากลำต้นและใบมีความสวยงาม เช่นมีอะไรบ้างนะคะ ไม้ประดับจะมีพลูด่าง สาวน้อยป่าแป้ง สับปะรดสี บอนสีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ นิยมปลูกทั้งในภาชนะและก็ปลูกในแปลง จะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือนแล้วก็สวนสาธารณะ นะคะ อ่าต่อมามาดูประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ หนึ่ง สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้าน หรือบริเวณที่พักอาศัย สอง ใช้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ สาม ใช้ในงานพิธีและโอกาสต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานไหว้ครู หรืองานศพ สี่ ใช้เพิ่มสีสันให้อาหารและก็เครื่องเครื่องดื่ม เอาไว้ตกแต่งจานอาหารหรือว่าแก้วน้ำนะคะ ห้า ใช้เป็นยารักษาโรค หก ใช้เป็นของขวัญที่ระลึก เจ็ด สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ อ่า อันนี้เสร็จเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ ทีนี้มาดู อ่า แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้ทำ ครั้งที่แล้วหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งใช่ไหมคะ ครูน้ำยังไม่ได้ให้ทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย เดี๋ยวให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยด้วยหน้าที่ สี่สิบเก้า ห้า หน้าที่ สี่สิบเก้า แล้วก็หน้า ห้าสิบ นะคะ แล้วก็กลับมาทำ กิจกรรมที่หนึ่งเรื่องประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ตั้งแต่หน้าที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนเครื่องมืออุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับว่าเป็นยังไง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ